ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณา วันที่ 26 ธันวาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 7 8 2 จับวิน 78 72 และ 82 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ